โอเคครับผมก็กราบสวัสดีนะครับผมเพื่อนๆน้องๆหนูๆที่น่ารักทุกท่านกันด้วยนะทุกคนก็สำหรับวันนี้นะทุกคนพี่ก็อยู่กับร้านซีเลงสโตร์นะครับน้องๆซึ่งวันนี้พี่ก็มีโค้ดมาแจกกันอีกเช่นเคยนะทุกคนใครที่อยากได้โค้ดนะครับผมก็เดี๋ยวเราเข้ามาดูพร้อมกันนะทุกคนไงพี่ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้พี่ด้วยแล้วกันนะทุกคนสำหรับโค้ดวันนี้นะทุกคนก็จะมีโค้ดอะไรบ้างนะทุกคนก็จะมีโค้ดเอ่อตรงนี้เลยนะทุกคนนี่หนึ่งโค้ดนะครับแล้วก็จะมีหนึ่งโค้ดอยู่ตรงนี้นะทุกคนใครที่มองไม่เห็นโค้ดนะครับผมเดี๋ยวพี่จะขึ้นไว้ที่หน้าจอให้ละกันนะครับทุกคนโอเคครับผมมาทุกคน โอเคครับผมสำเร็จเรียบร้อยนะทุกคนมันก็จะอยู่ตรงนี้นะทุกคน ก็โค้ดนี่ครับทุกคนตามนี้เลยนะทุกคน โคตรตึงทุกคนดูดิ น้องๆคนไหนนะที่มองไม่เห็นโค้ดนะเดี๋ยวพี่จะขึ้นไว้ที่หน้าจอให้ละกันนะทุกคน สำหรับอ่า ทุกคนพี่ก็ได้เท่านี้นะทุกคนนี่เออนะครับ ก็มาดูกันว่ามันใช้อะไรได้บ้างนะผมก็จะมีเกมวงล้อให้เล่นนะทุกคน ก็จะมีเกมวงล้อหมัดตึงนะครับก็จะมีหมัดหมัดไฟนะหมัดงูนะครับผมหมัดอัพเวลนะครับ หมัดมังกรนะครับแล้วก็มีหมัดซาสึเกะนะครับ โอเค ก็จะมีอะไรอีกนะทุกคน อ่ะ เน็ตกากไว้ไงครับเนี่ยตรงนี้ เอา แป๊บหนึ่งโอเน็ตกากทุกคนเน็ตบ้านพี่กาก โอเคนะครับผมก็จะมีเป็นวงล้อปักธงนะนี่ปักปักธงสุดตึงนะครับแล้วก็จะมีเป็น <laughs> เกลือเข้มๆนะทุกคนก็จะมี อันนี้เป็นร้านค้าสุดแรนะครับทุกคน แล้วก็จะมีร้านสุดคุ้มนะครับทุกคนก็จะมีเซ็ตงบนักเรียนด้วยนะทุกคนนี่ คือ น้องๆน้องๆนักเรียนนะครับทุกคนก็สามารถแบบเอาจับไปเล่นได้นะทุกคน ก็อันนี้จะเป็นร้านสุดคุ้มร้านสุดแรนะทุกคน เน็ตกากเลยนะครับทุกคนจังหวะนี้โอเค แล้วเดี๋ยววันนี้พี่จะจัดเป็นสักหนึ่งอันละกันนะทุกคนก็ว่าจัดเป็นเซตแร็กนาร็อกนะครับทุกคนก็เดี๋ยวลองดูแล้วกันนะทุกคนจัดเลยนะครับนี่สำเร็จครับผม โอเคครับผมมันก็จะเด้งเข้ามาในหน้านี้นะทุกคนก็เรียบร้อยนะทุกคนไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูรีวิวกันดีกว่านะครับทุกคน มาเดี๋ยวพี่จะเข้าไปดูแล้วก็จะรีวิวให้น้องๆได้ดูกัน เข้าไปดูพร้อมกันเลยดีกว่าครับทุกคนไปไปดูกันครับ โอเคครับทุกคนก็ตอนนี้นะทุกคนพี่ก็อยู่ในดีเป็นที่เรียบร้อยนะทุกคนก็จะเป็นหัวค้างคาวนะทุกคนก็จะเป็นเส้นหัวค้างคาวนะครับแล้วก็จะมีหน้าอ่ามีตาเป็น ตาแบบแมงป่องนะครับทุกคนมีผ้าปิดปาก เป็นแร็กนาร็อกนั่นเองนะทุกคนแล้วก็จะมีเสื้อเสื้อที่ เอ เอ็น เจ ใส่อะทุกคนเท่ปะ เนี่ยทุกคนเออนะครับผมแล้วก็จะมีกางเกง กางเกงของก็ ชุดกระต่ายมั้งพี่จำไม่ได้เหมือนกันนะครับทุกคนมีปืนอาร์เลเวลเจ็ดสองกระบอกครับผมเป็นเอ็มแปดอัพเลเวลเจ็ดนะครับทุกคน นี่เป็นไง เราก็จะมีเป็นนี่ครับทุกคน เป็น เอ็ม โฟร์ เอ วัน นะครับ อัพเลเวลเจ็ดเหมือนกันนะครับทุกคน นี่โคตรเท่อะทุกคน นี่ฮะประมาณนี้ทุกคน มีท่าหัวใจแตกสลายด้วยนะครับทุกคน นี่ฮะ แล้วก็มีท่านี้ ก็สำหรับพิกัดนะครับผมอยู่ใต้คอมเมนต์นะทุกคนใครที่มองไม่เห็นคอมเมนต์นะให้กดคำว่าล่าสุดนะครับทุกคนก็จะเห็นคอมเมนต์เองนะทุกคนแล้วก็จะมีท่าอื่นๆมากมายนะอันนี้ท่าปล่อยโดรนเด็ดเท่เท่อะเท่จัดเลยครับทุกคน มีท่าอื่นด้วยนะครับนี่เนี่ย โอเคครับผมก็ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยแล้วกันนะทุกคนก็สำหรับวันนี้นะทุกคนพี่ก็ ขอตัวไปก่อนแล้วกันนะทุกคนก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบายครับ